สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ timeline Channel ก็มีโอกาสนะครับว่างๆวันนี้ผมจะมาบอกวิธีทำสร้างฐานรากเนาะฐานรากที่ผมจะสร้างก็คือบ้าน ฐานรากบ้าน เป็นว่าฐานรากบ้าน9เสา9ต้นอะไรประมาณนี้นะครับแถวบ้านๆส่วนมากก็จะประมาณนี้เสา9ต้น แต่ชั้นเดียวหรือ2ชั้นก็ว่ากันแต่นี้ผมจะสร้างฐานรากให้ดู นะครับ เบื้องต้น เริ่มมาเลยเบื้องต้นเราก็เลือกนี่ครับ เราสร้าง พยายามสร้าง layer ไว้นะเพื่อนแล้วก็เผื่อมันมีปัญหาอะไรเราจะได้ รวม layer แล้วก็ มันสามารถเปิดปิดได้นะครับ ผมเลือก layer grid line เบื้องต้นเราสร้าง grid line ก่อน เสา9ต้น ก็ เสา9ต้นห้อง3เมตร326เอาเป็นว่าสร้างเส้น grid line 9เมตรแล้วกัน พอไหม9จุด enter โอ้ยเอาใหม่รีก็คือพิมพ์ U ถ้ามัน U enter U enter มันก็จะกลับ L 9.9 จุด นี่ นะครับ สร้างเส้นก็พิมพ์ L enter นะเพื่อนหรือว่านี่คือคำสั่งมันสร้างเส้น แล้วก็เสร็จแล้ว ให้มัน on ที่ layer grid line นะครับ grid line ผมไม่ได้เดี๋ยวนะ เอาใหม่ สร้างตัวนี้เลยดีกว่า grid line ตัวนี้ เลือกเส้น เส้นตัวนี้เป็น continue อยู่นะเพื่อนต้องเลือก เส้นนี้ center ตัวนี้ โอเค ปิดไป พิมพ์ L 9 เมตร 9 จุด enter PR คือ property นั่นเองนะครับ PR ลดสเกลลงมาเป็น 0.5 นี่มันใหญ่ไป โอเคประมาณนี้ offset O enter แล้วก็ใส่ระยะ3เมตร3จุด 3จุด สร้างอีกหนึ่งเส้นเพื่อนๆ9เมตร9จุด9จุด เมื่อกี้เดี๋ยวนะมือไปโดนอะไร9จุด MA อ๋อ ไปดูตัวนี้ โคลน การโคลน โคลน เส้นโคลนสี clone layer นะพี่ M นั่นเลยเพื่อนๆ MA พิมพ์ MA เข้าไป Enter นะ คลิกมันเป็นรูปแปลงแล้วก็วาง กำหนด offset O Enter 3 เมตร 3 จุด เส้น off ไป โอเค เสร็จแล้วก็ move ให้มันอยู่ที่ใกล้เคียง เสร็จแล้วฐานรากนะครับเพื่อน ฐานรากก็ไปเลือก Footing นี่เลือก layer Footing แล้วก็เลือก rectangle ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวย่อของมันก็คือ rec enter เสร็จแล้วก็กด shift ใส่ at เข้าไป กด shift ใส่ at ก่อนนะเพื่อน แล้วก็ใส่ขนาดก็คือ 1 เมตรก็ 1 จุด question mark แล้วก็ 1 จุด enter เข้าไป ก็จะได้ตามนี้ เสร็จแล้วลากมาที่ center มันอยู่ที่ center นี่ center เสร็จแล้วก็ copy วาง อะไรเร็วกว่ากันนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนดูว่าระหว่าง copy กับคำสั่ง array อะไรมันจะเร็วกว่ากัน นี่คำสั่ง copy นะ นี่คำสั่ง copy เดี๋ยวลบไปก่อน ส่วนนี้คำสั่งหนึ่งนะพี่ นั่นเพื่อน แล้วก็พิมพ์ ar ก็คือคำสั่งที่ชื่อ array นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมันอยู่ที่ array toolbar นี่คือคำสั่งตัวนี้นะครับ มันสามารถแตกกลุ่มให้เราโดยอัตโนมัติ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะมันช้านะครับ มันสู้ copy อะไรพวกนี้ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ก็พิมพ์ ar enter เราคลิกที่เส้น enter แล้วก็เลือก rectangular ตัวนี้นะ เลือกปุ๊บ นี่มันจะขึ้นตัวอย่างให้เราอย่างนี้ เสร็จแล้ว เราก็ติ๊กตัวนี้เพื่อที่จะใส่จำนวนลายนี้ตามที่ลูกศรบัญชีก็คือใส่ 3 ตัวก็พิมพ์ 3 enter ทีนี้ถ้าเราจะใส่ระยะเราคลิกตรงกลาง 3 เมตร 3 จุด enter ตัวนี้ 3 ครบแล้ว เราก็ใส่เฉพาะระยะ 3 จุด นี่นั่นเพื่อน เหมือนกัน คือปกติมันจะให้เราเลือกว่าเสร็จแล้วมันจะเป็นกลุ่ม อันนี้ผมไม่ได้เลือก แต่ว่าเรามาแตกทีหลังได้ เพราะถ้าเราไม่แตกมันก็จะเป็นกลุ่มอย่างนี้ เราคลิก ถ้าแตกก็พิมพ์ x explode นั่นเอง กดมันก็จะแตกประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เสาก็เหมือนกัน rec rectangle ก็เดี๋ยว on grid line column ก่อน คอลัมน์ตัวนี้ shift add ใส่ระยะจุด2 question mark จุด2ก็คือเสา20คูณ20จับให้อยู่ center นี่ ก็เหมือนกันนะมันจะใช้คำสั่ง Array ก็คือ ar นี่ อันนี้ให้เหลือ 3 อันนี้ก็ 3 เมตร 3 จุด อันนี้ก็ 3 จุด นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ grid line นั่นเพื่อน เอา head มาก่อน head อยู่ไหนเอ่ย head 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 มีไหม นี่ head ก็คือคลิกมาใส่ เดี๋ยว ใส่ตรงนี้ก่อน มันตรง พวก head พวกนี้เพื่อนว่างๆเราสามารถสร้างไว้ได้นะ ช่วงที่เราว่างๆสร้างไว้ได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น อันนี้เป็น 1 2 3 โอเค dim ใส่ dimension เข้าไปหรือถ้าคลิกก็ตรงนี้นั่นเพื่อน dimension นี่เลือกได้เลย ไม่ยาก ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกัน หมุน rotate RO นั่นเพื่อน RO คือ rotate คีย์ลัดของมัน ใส่ move ออกมาให้สวย คือเขียนแบบต้องมีจินตนาการนั่นเพื่อน ดูคือดูว่าสวยอะระยะประมาณนี้สวยไหมอะไรเงี้ย ตัวเลขใหญ่ไปหรือเปล่า AB อันนี้เป็นลาย AB นะครับ C โอเค dim ใส่ dimension เข้าไป นี่ เดี๋ยว แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าพยายามเขียนแบบพยายามให้ใช้คีย์ลัดนะครับ มันจะเร็วมันจะคล่อง เวลา เราไปสมัครงานนะเพื่อนนะ มันจะเป็นอีกเกรดหนึ่งอีกระดับหนึ่ง มันสามารถ ยกระดับเราได้ นะครับ คือคนที่เขาตัดสินใจจะรับเราเข้าสมัครงานเขาก็ต้องดู การบางที่นะเพื่อนผมเคยไปสมัครงานนะ เขาจะให้เรานั่ง กว่าเขาจะรับสมัครงานเราก็คือ draftsman เนี่ย กว่าเขาจะรับสมัครเราเนี่ยเขาจะให้เรานั่ง เขาจะเอาแบบ เป็นกระดาษ ที่ผมเคยไปนะแบบเป็นกระดาษ A2 เลย เบลเลอร์เลยนะครับมาให้ผมนั่ง เขียนแปลนก็แปลนกว้างๆนี่แหละ เขียนแปลนเขาจะดูว่า นาทีหนึ่งหรือว่า2นาที เราเขียนได้แค่ไหน นั่นเพื่อนผมก็ใส่เลยแป๊บเดียวแค่นั้นแหละเสร็จแปลน มันแปลนคล้ายๆ layout นะครับเหมือนเป๊ะ นะครับเขาจะนั่งดูที่จอใหญ่เลยโอ้โหร้ายกาจจริงๆ พยายามฝึกปือนะครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นั่นเพื่อนนะ ก็น่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ว่างๆเดี๋ยวผมจะมา ทำอะไรให้ดูอีกเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ฝึกเขียนแบบหรือหัดเขียนแบบ นะครับส่วน โลโก้พวกนี้นะครับก็ย้อนไปดูได้นะครับผมน่าจะ เคยทำคลิป ไว้ให้ดูแล้วหรือเปล่า หรือเดี๋ยวผมจะย้อนดูถ้ายังไม่ทำเดี๋ยวผมจะ มาทำให้ดูนะครับว่า โลโก้พวกนี้เราทำได้ยังไงนะครับมันจะได้เป็นคือเราทำเป็นบล็อกนะครับเวลาเราใช้เราก็เรียกมาใช้นะเพื่อน ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชม ว่างๆค่อยพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ